ยังไม่ถึงสิ้นเดือนเลย 29 สิงหาคมตามเวลาต่างประเทศ นิวไฮทองคำก็เกิดขึ้นทั้ง Gold Spot และ Gold Future อะไรกัน สิงหาคมเนี่ยทำนิวไฮถึง 7 ครั้งติดต่อกันสำหรับทองคำโลกไปแล้วนะครับ ท่านผู้ชมครับตลาดซื้อขายทองคำนิวยอร์กสหรัฐในคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่ามีสีสันทีเดียวนะฮะเนื่องจากว่าตรงกับวันที่ 29 สิงหาคมเกือบจะสิ้นเดือนแล้วแต่ปรากฏว่านักลงทุนทองคำนั้นไล่ราคาทองคำในตลาดโลกจนเกิดนิวไฮขึ้นมาจนได้นะครับจริงๆแล้วยังไม่ค่อยคาดหวังเท่าไหร่นะครับว่าจะมีนิวไฮส่งท้ายในช่วงสิ้นเดือนแต่ปรากฏว่าเหลือเชื่อนะครับเรามาดูกันนะฮะปรากฏว่าราคาทองคำส่งมอบทันทีหรือ gold spot ปิดตลาดที่นิวยอร์กในคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับขึ้นมาปิดที่ 2,524 เหรียญ45 เซนต์ต่อออนซ์ขึ้น 14 เหรียญ14 เซนต์เท่ากับเมื่อคืนขึ้นมาประมาณ 0.9% ตีซะว่า 1% ก็ได้ เลยกลายเป็นว่าราคาทองคำที่ขึ้นเมื่อคืน gold spot คือราคาส่งมอบทันทีนะฮะได้ทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ครั้งที่ 4 ในเดือนมีนาคมเกิดขึ้นจนได้ครับนะฮะถามว่า 4 ครั้งของ gold spot ส่งมอบทันทีเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อไหร่ผมมีให้เลยนะฮะเมื่อคืนก็ถือว่าเป็นนิวไฮครั้งใหม่ถูกไหมครับเพราะปิดไปที่ 2,524 เหรียญ45 เซนต์วันที่ 21 gold spot ก็ปิด 2,516 เหรียญ1เซนต์วันที่ 20 ก็ปิด 2,510 เหรียญ35 เซนต์แล้วก็วันที่ 16 ก็ปิดที่ 2,509 เหรียญ65 เซนต์นี่คือ 4 ครั้งของ gold spot ที่ทำนิวไฮในสิงหาคมแต่ท่านผู้ชมจะแปลกใจนะฮะสูงสุดระหว่างวันเป็นประวัติศาสตร์ของ gold spot เนี่ยอยู่ที่ 2,531 เหรียญ60 เซนต์เมื่อวันที่ 20 สิงหาคมนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับก็ นี่เฉพาะ gold spot ทีนี้ gold future ก็ไม่น้อยหน้าหมายถึงราคาทองคำส่งมอบล่วงหน้าเมื่อคืนก็ทำ new high ขึ้นมาครั้งใหม่แต่ของ gold future เนี่ยทำเป็นครั้งที่ 7 ของ gold spot เนี่ยทำเป็นครั้งที่ 4 นะครับครั้งที่ 7 เมื่อคืน gold future เนี่ยนะครับขึ้น 14 เหรียญ70 เซนต์ปิด 2,560 เหรียญ30 เซนต์ครับคือขึ้นกับ 1% เท่ากับว่าตอนนี้ในเดือนสิงหาคมราคาทองคำส่งมอบล่วงหน้าทำสถิตินิวไฮ7ครั้งติดต่อกันมีครั้งไหนบ้างเอามาฟัง 7 ครั้งก็คือครั้งล่าสุดก็คือเมื่อคืนแหละครับ Gold Future 2,560 เหรียญ30 เซนต์ วันที่ 26 2,555 เหรียญ20 เซนต์วันที่ 20 2,550 เซนต์ 2,550 ดอลลาร์60 เซนต์ต่อออนซ์วันที่ 19 2,541 เหรียญวันที่ 16 2,537 เหรียญวันที่ 13 2,507 เหรียญวันที่ 12 2,504 เหรียญนี่ เห็นไหม นึกไปถึงเลย ว่าจะเกิดทองคำนิวไฮขึ้นมาอีกแล้วนะครับเท่ากับว่าตอนนี้ราคาทองคำตั้งแต่ต้นปีจนถึงเมื่อคืนที่ผ่านมาที่มีนิวไฮทั้ง 2 ตลาดเลยนะฮะคือตลาด Gold Future และตลาด Gold Spot เนี่ยขึ้นมาบวก 22% ด้วยเหตุผลเมื่อคืนชัดเจนเลยนะครับว่าทำไมยังไล่ราคาขึ้นต่อได้ท่านผู้ชมลองกลับไปเมื่อวันศุกร์ที่แล้วนี่ครบ7วันแล้วนะครบ7วันที่ประธานธนาคารกลางสหรัฐใช้คำว่า the time has come ได้เวลาแล้วเวลามาถึงแล้วที่จะต้องลงดอกเบี้ยพอผ่านไป7วันเรายังไม่เห็นทองคำหวือหวาเท่าไหร่แต่พอมาถึงเมื่อคืนเนี่ยปรากฏว่าไล่ราคาทองคำกันอีกรอบด้วยเหตุผลก็คือเขามองอย่างนี้ครับ กระทรวงแรงงานของสหรัฐอเมริกาเมื่อคืนออกมาบอกว่าอัตราการว่างงานของสหรัฐอเมริกาในเดือนกรกฎาคมว่าสูงแล้วในรอบ3ปีที่ 4.7% มีแนวโน้มว่าอัตราการว่างงานในอเมริกาจะสูงต่อเนื่องในเดือนสิงหาคมที่กำลังจะจบลง อันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่ให้นักลงทุนทองคำเลยตัดสินใจซื้อทองคำต่อเลยฮะเพราะถ้าหากว่าอัตราการว่างงานยังสูงต่อเนี่ยนะฮะแล้วกระทรวงแรงงานอเมริกาส่งสัญญาณมาอย่างนี้เนี่ยก็แสดงว่าดอกเบี้ยที่จะลงในเดือนกันยายนในการประชุมวันที่ 17-18 กันยายนยิ่งชัดมากกว่าที่เจอโรม พาวเวลประธานธนาคารกลางสหรัฐพูดเอาไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วอีกนักลงทุนเลยไล่ตรงนี้เลยครับในขณะเดียวกันนักลงทุนก็เลยไปเทขายดอลลาร์ออกแล้วก็ผลตอบแทนจากพันธบัตรของรัฐบาลสหรัฐอเมริกาอายุ10 ปีก็ลงต่ำด้วยต่างหากนะครับดังนั้นเมื่อคืนถ้าบอกตรงๆว่าปัจจัยอะไรที่ดันราคาทองคำก็มาจากกระทรวงแรงงานอเมริกาบอกส่งสัญญาณอย่างนี้นะฮะดังนั้นแล้วนี่นะครับก็เลยทำให้ราคาทองคำนั้นไปต่อได้นะฮะงั้นถามท่านผู้ชมนะครับว่า ตอนนี้ New High ของ Gold Future อยู่ที่ 2,560 นะฮะ New High ของ Gold Spot อยู่ที่ 2,524 นะครับเอา Gold Future กัน 2,560 ท่านผู้ชมคิดว่าทองคำจะแตะ 2,600 ดอลลาร์เนี่ยนะฮะในสัปดาห์หน้า ได้หรือไม่ได้ส่ง ได้หรือไม่ได้ส่งเลยนะครับท่านผู้ชมคิดว่าทองคำโลกในสกุลดอลลาร์สัปดาห์หน้ามาแน่ 2,600 ดอลลาร์ได้หรือไม่ได้ถ้าใครคิดว่าได้พิมพ์ได้ถ้าใครคิดว่าไม่ได้พิมพ์ไม่ได้แล้วส่งมานะครับดังนั้นแล้วนี่นะครับด้วยเหตุผลนี้เองฮะก็เลยทำให้ตอนนี้การเล่นทองคำก็จะอาศัยแรงกดดันในการลงดอกเบี้ยครั้งแรกในรอบ 14 ปีที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 17-18 กันยายนนะครับแต่อย่าลืมผมเคยบอกท่านผู้ชมไปแล้วนะครับว่า pattern ของการเล่นราคาทองคำนับตั้งแต่ปัญหาเรื่องของความขัดแย้ง ของสงครามหรือในตะวันออกกลางไม่ยืดเยื้อและไม่มีขนาดรุนแรงต่อเนี่ย pattern การเล่นคืออะไรทราบไหมฮะพูดหลายครั้งแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่มี new high เกิดขึ้นในวันถัดไปก็จะเจอการทำกำไร ขอให้ระวังกันนิดหนึ่งนะครับดังนั้นตอนนี้สิงหาคมยังเหลืออีก1วันคือคืนนี้เราไม่รู้ครับว่าจะเกิด new high ต่อเนื่องจะทำให้ Gold Future ทำ new high เป็นครั้งที่8จบสิงหาคมหรือไม่หรือจะทำให้ gold spot ทำ new high เป็นครั้งที่5จบสิงหาคมหรือไม่ก็ต้องรอดูคืนนี้และคืนนี้ตัวเลขมหัศจรรย์ที่รอคอยคืออะไรทราบไหมฮะตัวเลขรายจ่ายส่วนบุคคลชาวอเมริกัน ถ้าตัวเลขนี้ออกมานะครับ แล้วอย่างที่ผมบอกไว้ว่ามีขึ้นหรือลงแค่นั้นเอง ถ้าตัวเลขรายจ่ายส่วนบุคคลของคนอเมริกันออกมาขึ้นต่อ ทองคำก็จะไปอีกทาง ถ้าตัวเลขรายจ่ายส่วนบุคคลอเมริกันลง ราคาทองคำก็จะไปอีกทางนะครับ บอกได้เท่านี้ท่านผู้ชมไปตัดสินใจกันเอาเองนะฮะ ดังนั้นถามท่านผู้ชมแล้วนะครับ 2,600 ดอลลาร์จะมาแน่ไหมในสัปดาห์หน้าสำหรับทองคำโลก ถ้าใครคิดว่าได้พิมพ์ได้ ถ้าใครคิดว่าไม่ได้พิมพ์ไม่ได้แล้วส่งมานะครับ